สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ ทุกคนคะวันนี้ค่ะมะนาวพาทุกคนมาชมกับรถนะคะ ที่มะนาวจะเตรียมส่งมอบรถใหม่ให้ลูกค้าค่ะคันนี้เป็นรถของลูกค้ามะนาวเองนะคะ สำหรับรถยนต์ที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะ เป็นรถ HondaCivic รุ่น อี แอล นะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Civic เลย เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทยังไม่รวมค่าสีนะคะ สีที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะ เป็นสีดำมุก มีค่าสีบวกเพิ่มอีก หกพัน บาทค่ะ ก็เดี๋ยวเราเช็คความเรียบร้อยไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมะนาวอธิบายในเรื่องของสเปคเนาะ ภายในภายนอกไปพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์มรอบคันบานหน้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ความเข้มของบานหน้าอยู่ที่ความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รอบคันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับภายนอกด้านหน้าของรถยนต์ HondaCivic รุ่น อี แอล นะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ ไฟหน้า ไฟหน้ารถนะคะ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันไฟ daylight นะคะ ก็จะติดก็ต่อเมื่อที่เราสตาร์ทรถยนต์เนาะ แล้วก็สำหรับไฟตัดหมอกนะคะ ก็เป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ ก็มีมาให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ที่อยู่ใน HondaCivic นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ สำหรับ HondaCivic ที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ก็จะสามารถเติมน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้นะคะ รองรับ อี แปดสิบห้า นะ แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing นะคะ ก็มีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย ในเครื่องยนต์เทอร์โบก็มีนะคะ สำหรับ Honda Sensing ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน หก ระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ม บี เอส นะคะ ระบบเตือนการชนรถพร้อมระบบช่วยเบรกค่ะ L-Class ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ ระบบที่สามค่ะ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู นะคะ ก็คือจะเป็นระบบที่เตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เอ เอช บี ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะจะมี เอ ซี ซี with แอล เอส เอฟ ค่ะ ก็จะเป็นระบบที่ช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมกับระบบปรับความเร็วตามรถคันหน้าค่ะ แล้วก็ระบบสุดท้ายนะคะ แอล ซี ดี เอ็น ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูมุมด้านข้างกัน สำหรับล้อรถยนต์นะคะของรุ่น อี แอล และ อี แอล Plus นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลย ก็จะเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ลายนี้เลยนะคะ คันนี้รถลูกค้ามะนาวไม่ได้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันเพิ่มนะคะ รวมถึงไม่ได้ติดตั้งคิ้วกันสาดเพิ่มเติมค่ะ ถัดมานะคะ กระจกมองข้างค่ะ ก็มีไฟเลี้ยวข้างกระจกมาให้แล้วนะคะ แต่ในรุ่น อี แอล รุ่นเริ่มต้นเนี่ย เขาจะไม่พับเก็บให้อัตโนมัตินะคะ เวลาที่เราล็อกรถ มือจับประตูก็เป็นสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ แบบนี้เลย เสากันแบบครีบฉลามค่ะ สีเดียวกันกับสีรถยนต์ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านท้ายของรถกัน อ่า สำหรับคันนี้นะคะ มะนาวติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์เพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ถ้าเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ย รถจะไม่มีสปอยเลอร์มานะคะ นอกจากจะเป็นรุ่น อาร์ เอส แล้วก็สำหรับรถที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ติดไว้อยู่นะ วีเทค Turbo รวมถึงนะคะ คันนี้มะนาวแถมในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยสองจุดให้ลูกค้าค่ะ ทำสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ แล้วก็สำหรับ Honda Civic นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ ท่อไอเสียนะคะ จะเป็นแบบท่อคู่ค่ะ ก็จะมีฝั่งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นเริ่มต้น Civic Turbo อี แอล นะคะ ก็จะมีในเรื่องของ อ่า ระบบสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทนะคะ รุ่นนี้ก็มีมาให้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถยนต์กัน สำหรับรุ่นเริ่มต้นนะคะ Honda Civic เดิมๆเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้ลูกค้ามะนาวซื้อเบาะหนังเพิ่มเติมนะคะ เบาะหนังรับประกันหนึ่งปีค่ะ สามารถเลือกสีเบาะและสีได้ สามารถแยกสีกันได้นะคะ งานรับประกันหนึ่งปี ติดตั้งในส่วนของบริเวณแผงประตูด้านข้างให้ด้วยนะคะ ทั้งสี่ประตูเลย แล้วก็สำหรับรุ่น อี แอล เนาะ เขามีพนัก เอ่อ มีที่พักแขนนะคะ ก็ทำการเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยเลย ก็จะเล่นลายแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้ามะนาวเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะ แอร์แบ็กก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ในรุ่นเริ่มต้นก็ให้ แอร์แบ็ก มาถึงหกตำแหน่งเลยค่ะ ก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะคะ ปูพรมให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับคันนี้ คันนี้ลูกค้ามะนาวเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะ มารับด้วยตัวเองเลย มะนาวอยู่ศูนย์ Honda ตรงข้ามเซฟวันนะคะ อยู่ที่โคราชนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จะเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามในเรื่องของรถยนต์ Honda สามารถทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะว่าวันนี้มะนาวประจำอยู่ที่โชว์รูมหรือเปล่านะคะ เพราะช่วงนี้ยังมีในเรื่องของการทำงานที่บ้านนะ work from home เข้ามาคุยเข้ามาชมรถกันก่อนได้เลยนะคะ ภายในรุ่น อี แอล นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay นะคะ มี Air Auto ให้ ในรุ่น อี แอล นะคะ ก็จะมี ยู เอส บี ให้หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่นะคะ โหมดการขับขี่ของรุ่น อี แอล และ อี แอล Plus นะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน สอง โหมด ก็คือจะมี Econ Mode นะคะ แล้วก็ Normal Mode ในส่วนของโหมด Sport นะคะ ก็ ก็จะมีในรุ่นที่เป็น อี เอช อี วี เลย สำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นแบบ Multi Function แต่ในรุ่น อี แอล นะคะ จะไม่ได้หุ้มด้วยหนังนะ ก็รับสายวางสายที่โทรศัพท์ได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ในเรื่องของควบคุมของระบบ Honda Sensing ก็จะมีปุ่มนะคะ ควบคุมอยู่ตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ที่เราเห็นแบบเงาๆแบบนี้นะคะ ก็คือคันนี้ได้ทำการเคลือบเซรามิกแล้วนะคะ เรียบร้อย ซึ่งลูกค้าจองตั้งแต่เดือนกันยานะคะ คันนี้ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ ที่อยู่รอรถเป็นเพื่อนกัน แต่สำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจที่จะออกรถยนต์ Honda Civic นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ หรือว่า อี เอช อี วี นะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้เลย ช่วงนี้รถกำลังทยอยมาแล้วนะคะ แล้วก็ Honda City นะคะ ตอนนี้สถานการณ์รถปกติแล้ว แล้วก็โปรโมชั่นดีมากๆเลย อยากได้รถยนต์รุ่นไหนสีอะไรนะคะ ทักเข้ามาสอบถามกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะ ว่ามะนาวจะส่งมอบรถยนต์รุ่นไหนสีอะไรนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ได้ชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ